สวัสดีตอน1 ทุ่มค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเป็นของฟรีที่ไม่จำกัดจำนวนนั่นเองจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าสีแดงแบบนี้จากวง aespa นั่นเองค่ะ จะเป็นวงจากนักร้องเกาหลีนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆ หมดเขตตอนเวลา6โมงของพรุ่งนี้นะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยง่ายมากๆ คิดถึงสินค้า item ใน Roblox คิดถึงร้าน DDeedshop บอกเลยว่าเขามีหลายแบบมากๆให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันจะเป็นแบบยอดฮิตที่ตอนนี้อย่าง
และ
Grow Garden หรือ 99 คืนในป่าร้านนี้เนี่ยการันตี
ร้าน
100% ไม่โกงแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะให้ทำการกดโอเคได้เลยพี่แป้งชมแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยเข้ามาตอน1ทุ่ม50หรือ55นะคะ และเมื่อตอนที่น้องๆเข้ามาตอนเวลาที่แป้งชมบอกเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตเริ่มนะคะน้องๆคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเดินแบบมีเพลงให้ฟังอะไรแบบนี้นะคะน้องๆอยู่จนมันจบนะจากนั้นน้องๆเนี่ยจะได้เหรียญตาด้านขวามือมาจากนั้นเนี่ยหากน้องๆทำไม่ทันนะคะรอบนี้มาไม่ทันก็รอเวลา cooldown นะคะใน map มันจะมากี่โมง
ว่า
ซึ่งมันจะมาทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะน้องๆฉะนั้นหากน้องๆได้เหรียญตาแล้วก็กลับเข้าไปดูในคลังของตัวเองนะคะ มันจะอยู่ในกระเป๋าของน้องๆนั่นเองค่ะ